เบาๆหน่อยแล้วแกดู
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเกม Godzilla Defense Force กัน ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เป็นเกมของคนญี่ปุ่นนะ ไปเล่นกันเลย
อย่าพูด
กำลังอัดคลิปอยู่ มาครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย
นั่นน่ะแถวบ้านแกเลย
ใครไม่รู้
บอกมานี่ว่าตรงไหนรู้จักไหม
ใกล้บ้านเธอ
มากดโบนัสกันเลยตุ้ม ได้นี้ ตอนนี้ผมเล่นมาถึงด่านบอส ไอ้นกนี่ เพราะว่า ไอ้นกนี่นะทุกคน
ไหนดูดิ นี่ไงเขาจะพาไปเข้า
ด่านของไอ้นกนี่ นะ
ไป
เพราะว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เมื่อก่อนเรามีภาพนี้อยู่หน้าบ้านแต่ตอนนี้เขาออกแล้ว
จ้ะ
เขาจะเป็นรูปสีดำที่ขาวดำแต่ว่า แดง
มาเดี๋ยวไป
แล้วเขาไม่กลัวเลยเหรอว่าเอาออก
มาเราจะมาจัดการมัน
แล้วมันก็โดนไปแล้ว
ถึงเวลา ปุ้ม
ไม่เอา
มามามาเร็วๆกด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 ให้กอซิก้าเลยทุกคนกอซิล่า มีของโคครับ
บ้านมันอยากเลย
เออ
ตรงข้ามกับบ้านเลย
ตรงนี้เลยทุกคนเร็วครับเร็วครับเร็วเร็วเร็วกัน เออ ทุกคน มา นี่กดดูเลย มาสเต็ปสองมา กดกดกด ออกเป็นคลิปเฉย เราไปคลิปดีกว่า เอาไปคลิป มา กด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  เดี๋ยวทุกคนก่อนนะเรือ
ที่ได้อยู่กับคนใต้ เนี่ยบ้านนี้ ไม่คนที่ไหน
แล้วเขาให้ไปอ่ะ
ตอนแรกตอนนี้ก็ ก็เปลี่ยนแล้ว
น่ากลัว
โอเคโชคดีโชคดี
แล้วจากนั้นไม่มี
มาดูดี
ออกได้เหรอ
อืม
เพราะเขาไม่ได้ไปตีอะไร เขาไม่ทำอะไรก็โดดอยู่ในโบ
เออ เหมือนในเจอะเจแน่นอน เขาว่ายน้ำอยู่เขาจะยืนหายน้ำไม่ได้
แต่ก็ผมอยากพูดเลย
ไม่รู้แกไม่ได้พูดอะไรมีแต่เธอพูดคนเดียว
พูดจริง
เยอะ
ระดับเอมา มึงทุกคน มา ต่อสู้กับกอซิลล่ากันทุกคน กอซิลล่า มา เจอกอซิลล่าแม่ง ก็มันเป็นกอซิลล่า เฮ้ย ไม่ใช้ไม่ได้วะ เฮ้ยโคตรฆ่ายากเลยทุกคน
ไม่ใช่
เจ๊เดี๋ยวเสื้อพัง
ไม่ช่วยน้ำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่ได้
เดี๋ยวเปิด
ที่
ไม่ไหนเนี่ย
เล่นน้ำ
อ๋อไม่ไปที่ไปที่ไป เดี๋ยวยา ยาไม่ไป ยา
โอ้ ยากเลย
แล้วตอนนี้แกอัดคลิปอยู่เหรอ ตอนนี้แกอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
แต่เสื้อผ้าพังจริง
อืม
ไม่ไม่ไม่อยู่แล้วไป
เออโจมตีมาโจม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 